ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
นี่อะไรเนี่ย เนี่ยนี่ไง
칙약, 칙약.
แอนตึกตึกเย
No, before 칙약. 아, เจ็บ
สมน้ำหน้าเข้าใจ
สองน้องนะ
อืม
อังอังทุกคนอังอังทุกคน
โห
ที่รัก
แย่นี่อังอังโจกึมนะ
No จริงๆเจ็บ
โจกึมนะ
But you why I'm very lang, very lang. You why don't go? Your pew good เก่งมาก
เออ
My pew.
ยูอ่ะเนี่ยยูอังแบ็กชาลีเนี่ย
อืม
โอ้โห
Now เจ็บ
ไม่เจ็บ
<laughs> Wait,
โอ้โหยู
I'm 10 ang.
อังแรงมาก
You too.
ๆยูแรงมอ
But like
ไร้คือเลยอะ
กบชอบ because
โคโคโคเรียเซ
Korea say?
ไอที่เนี่ย yesterday อย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้โห
주사 칙야 아니 칙야 핸드 칙야 칙야 Yesterday Charlie and me กิเร
fighting
fighting กิเรนกิเรน
fighting เลยชาลีรูท
Charlie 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 칙 야 칙야 <laughs> I'm sorry, sorry.
โอ้โห อยู่นี่ ว่า ไม่ผม อะบอกเลยนะผมตลกตลกเฉยๆนะมันแบบไม่ได้นี่แต่ว่าพูดถึงมันเด้งมาในเฟซอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราเล่นกันอะผมชอบเล่นแบบอย่างนี้นะฮะชอบจับหน้าเพราะว่าอันนี้มันจมูกจริงฮะก็ชอบเล่นชอบเล่นเล่นหน้ากันแบบแรงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบคนไม่เข้าใจก็จะแบบว่าเครียดมากเลยผมไปดูในเฟซคนแบบโอ้โหด่าเป็นพันคอมเมนต์เลยที่ว่าจับหน้าผมจะบอกถ้าคุณเห็น
칙 야 จริงๆ PK
ถ้าคุณเห็น
재현
ถ้าคุณ
replay replay oh no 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 벅
โอ้โห ถ้าคุณเห็นเวลาเล่นกันจริงๆนะโอ้โห
찰리 아 찰리 징
โคตร ชาลียอมแพ้ชาลีรู้
뭐 찰리 PK lose.
เออ
I'm ตกใจ
ไม่แบบ
because 찰리 칙야 เดียว
ต่าง ต่างคนต่างมีไอเข็มฉีดยาน้ำเกลือฮะแล้วเล่นไงโอ้ยอันนี้นี่ก็เล่นป้าป้าป้าไปมาผมยอมแพ้ชาลี
นี่นี่ here.
I'm lose I'm lose <laughs> because พอผมหันไปมองเข็มฉีดยา คือเพื่อนๆคิดภาพดูว่ามันทิ่มงี้ แต่มันตั้งอย่างเงี้ย คือเข็มหักคาทั้งในเส้นเลือด โอ้โห
뭐 จริงๆจริงๆ
ตั้งอยู่เงี้ยผมบอกอ๋อยอมยอมยอมแพ้เลย
근 데 จริงๆ 머리 막
จริงคือแบบไม่ได้ตลกนะคือแบบเข็มมันอยู่งี้เพื่อนๆคิดภาพดิว่าเข็มมันแบบเนี้ย
yes.
แต่ว่า ไปปั๊บปั๊บปั๊บไปไปมามา
<laughs>
เข็มหักตั้งอย่างเงี้ย <laughs> หักทั้งในเส้นเลือดโอ้โหผมอ๋อยอมยอม
Why now?
กูด
Now good, but me not good.
เออ
Because
ยอมแพ้เลย
아니 나는 이거는 나는 혈관이 약해서 주사를 맞다가 혈관이 터졌다. <laughs> เข้าใจ 찰리 유돈 씨.
ฉันมีหลอดเลือดอ่อนแอหลอดเลือดจึงแตกเมื่อได้รับการฉีดยา
จริงๆ 야, 아니
ยูอ่ะ <laughs>
No, 아니 different 야, mistake. But my belly, I'm when they before when hospital every day, every day, every day hard. Hi, สวัสดี สวัสดีค่ะ I'm sorry. <laughs> I'm sorry. <laughs> Oh, I'm so. Oh, I forget Lee. <laughs> I'm sorry.
ไม่สนแล้ว แก่แล้ว <laughs> สนแบบแก่
ทุกคนทุกคนเข้าใจจริงๆ Many ทุกคน I'm sorry. I'm sorry. Sorry, you and me medicine it in room.
ๆอืม You only you อ่ะ
No, you know.
No only you.
Oh, okay. I go out. I go inside. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait. Da, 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 da. <gasps> Oh, hi. Meow. Wait, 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 wait. Me, I don't know me where. I miss you, me. Ah, in room. Ah, okay, in room. Thank you. In room. <gasps> Oh, good, good. <gasps> Yeah.
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ